วอร์ดวุ่นวาย
ปั่นบนนะมาเลเซียนะ วินวอลพี่วินวอลอยู่บ้านใหญ่ตอนนี้อยู่กับผม มีพุ่งน่าจะมีวิ่งไว ดอน
พุ่งไวหมายถึงออกวอล์กไวนะ
ใช่พี่ออกแล้วเดินไวน่าจะมี ผมไม่ชัวร์
มันไม่มีนะไอดอนออกได้เดินไวอะมันจะมีแค่ ชาร์จ recharge ออกวอล์กไวกับ
กับเดินไวใช่นะ
ตอนอยู่ในวอล์กวิ่งวิ่งไวอ่ะอืม
ผมลากมาขวานะ
รู้เรื่อง
ขวาบน ขวาดิ ขวาสี่ อยู่ผมขวากลางนะ ไม่มีคนปั่นใช่ไหม ช่างหนามอาชีบะ ใช่หนาสายมาแต่ไม่เอา ได้ผมมันใหญ่ ผมลากมาขวาล่าง
บรรยากาศเที่ยงคืนไม่ได้ชวนพาคิดหยิบกระติกหยิบน้ำมาคำนวณยาสิบแต่อีกมุมเหมือนฉันตวงยาพิษให้มันกัดกินใจฉันจะวนความคิด 4 years ago เธอเก็บเป็นมาปีตอนเห็นตาเธอแตกตอนที่กัญชาฮิตไม่จำเป็นต้องมีรถเปิดประทุนตอนนั้นฉันยังมีแค่โตโยต้ายาริสตอนนั้นฉันไม่มีเงินแต่ก็มีความสุขเพียงแค่อยากยื้อเวลานั้นเอาไว้นานสุดฉันสะดุดกลางทางไม่ได้ไปตามหมุดไม่ต้องมีนาฬิกาบันทึกนาฬิกาปลุกแต่เวลาเหล่านั้นก็ได้ร่วงหล่นไปหยดน้ำตามันได้ร่วงหล่นในความรู้สึกที่มันหนักเกินวางตอนนี้เราเดินทางมาในช่วงข่มใจแค่มองจันทร์แล้วก็ค่อยกระดกไปสูบชาจนน้ำตาตกในเราแยกกันตอนพระจันทร์เต็มดวงฉันเลยฝากความคิดถึงให้พระจันทร์ส่งไปหลังจากนี้ไปจะส่งเธอคืนจันทร์มันจะไม่ยืดยาวดวงดาวยืนยันก็แค่นั่งเมาชกบุหรี่กลืนควันแต่จะอยู่ข้างเราถึงมันจะกี่คืนวันบอกเธออย่าลืมสว่าง
เดี๋ยวตู้แผ่น ผมลากไปเหล็ก ไม่มีกันนะ ลากซ้าย โอ้ ใช่
อยู่ไหนอะไปกลาง
ไปกลางไปกลาง
จะบอกให้ทีหนึ่ง อยู่ตัวเอง
ผมเล่นกลางแบบ
อืม วนไปก่อนวนไปก่อน
เอาพี่แทน
อืม
โนวันไหมเนี่ย
ประตู
ผมไม่รู้ perk มาเลย
ประตูอีกบานอยู่ไหนอะ
เดินไวจัดเลยน่าจะโนวัน
ไปบน
อัน
โอเคไป
นอนไม้
เฮ้ยโหมันอุ้มเลย
เฮ้ยมาส่องได้ไปส่องได้
เอาสวย
กระจายไปหมดนะ ไล่เพื่อนเอ้ยไล่ผมไล่ผม
ค่ำคืนมืดมนลงครั้งใดทำฉันหัวใจไหวหวั่น คำสัญญาที่ให้กันนั้นไม่จางหายไปเก็บคืนวันที่เคยอ้อมกอดคงไว้ในอ้อมกอดแม้ว่าเรา
ผมกำลังวิ่งไปสาย
กันแสนไกล สูดลมหายใจกล่อมหัวใจปลอบขวัญให้คืนกลับมา
เข้าเฟสตามมา อ่ะ ไม่
ใครหนอใครจนพรากเพอ ขวัญไปอยู่ที่ใดอยากมีกันเหมือนดังวันก่อน คำรักชวนใจ
ไล่พี่ร่างกลาง
อ้าว
เพ้อรำพัน
มันมีหัดตรงนี้นี่หว่า ไม่เอ้ยมั่วแล้วก็เบอร์
อ๋อ
ไม่เอาเหี้ยกดผิด
เดี๋ยว
ไปเร็วโดด
เอาเสือไม่มีไม้ ไม้เราไปเอ้า
แอดแปด เดี๋ยวล้อมโล่งๆให้
เรื่อง
เฮ้ย
โอ้ยเป๊ะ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 
แล้วมันเก็บปืนยังไงอ่ะ
อ้าว
เป๊ะ
มันเก็บปืนเพื่อนยังไงวะ
ไอ้เชี่ยไอ้เหี้ยจัด
เป๊ะเป๊ะ
แล้วไม่ฟังเสือพร้อมกันด้วย
เป๊ะจัดเลย
ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญมาใหญ่น้องล่องลอยหลุดไป อยู่ที่ไหนช่วยบอกได้ไหมใจใหญ่ถึงไม่คืนกลับมา ฝากไว้ให้เธอนานแล้วไม่เจอวอนช่วยพากลับมา ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญมาใหญ่น้องล่องลอยหลุดไป ฝากไว้
สกอร์แมน แมทแก้มือไง เห็นล่างก่อน เออ สัตว์ ตีได้ไงวะ คือมัน ว้าว ทำได้ไง ยับไปเลย เห็นไหม
ลมอ่อนพัดโชยมาน้ำตาก็ไหลรินเหลือเพียงกลิ่นหัวใจคลุ้งไปกับความเหงารักยังไม่จางไปตรึงติดชิดดวงใจยังหอมรันจวนชวนให้ฝัน เคยแอบแนบเคียงกายอิงแอบไม่รู้ใครใต้เงาของแสงจันทร์เย้ายวนไม่เลือนหายซ่อนเก็บไว้ข้างในตรงสุดลึกดวงใจเธอเหงา เธออยู่ในนั้น คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลาง
ทำอะไรตรงนี้
ยังหอมดังวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ
พูด อะไรไปจะนี่ขนาดนั้น
เจ้าดอกไม้ซ่อนกลิ่นหอมบาดเหลือเกินใครหอมเกินหากห้ามใจทุกคราวต้องหวั่นไหวรอเก็บเจ้ามาลัยทัดเธอไว้ในใจเพื่อคงกลิ่นหอมไว้อย่างนั้น คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลาง ยังหอมดังวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลา ยังหอมดังวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ เคยอาบน้ำเคียงกาย ซ่อนเธอไว้ในใจซ่อนเธอไว้ในใจ ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ
เฮ้ย
ทัดเธอไว้ในใจเพื่อคงกลิ่นหอมไว้อย่างนั้น คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลา